สวัสดีค่ะ ทำไมบรรพบุรุษของเราถึงไม่เป็นโรคอ้วน แม้จะกินผลไม้หวานๆได้ทุกวัน การวิจัยทางโภชนาการเผยให้เห็นว่าบรรพบุรุษของเราในอดีต กินผลไม้เป็นอาหารหลัก แต่ไม่เคยมีปัญหาน้ำหนักเกิน สาเหตุสำคัญมาจากการที่พวกเขากินผลไม้ก่อนอาหารอื่นๆ ทุกครั้ง ผลไม้มีเอนไซม์และเส้นใยที่ช่วยเตรียมระบบย่อยอาหารให้พร้อมรับอาหารมื้อถัดไป นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าการกินผลไม้ก่อนอาหาร 30 นาที จะช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานสูงถึง 25% เส้นใยในผลไม้จะทำให้รู้สึกอิ่มเร็วขึ้น และลดปริมาณอาหารที่กินในมื้อหลัก วิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระในผลไม้ยังช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันในร่างกายอีกด้วย สิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมคนในอดีตจึงมีหุ่นสมส่วนและแข็งแรงตลอดชีพ เปลี่ยนหุ่นง่ายๆ เริ่มที่ความรู้ดีๆ จากกินดีผอมได้ ติดตามไว้เลยนะคะ